ไม่ได้หายไปไหนมามาตอบทุกช่องเลยเดินบอกตอบ
ที่สงสัยไม่ได้หายไปไหนมา
เพราะยังไงให้มันออกเก่งนะเนี่ย
ทุกช่องเลย
นะเดินตอบก่อนนะ
เอา ก็เอาค้อนแม่ดาเห็นหัวคอยอยู่บ่
ฮะ
แม่ดาเห็นหัวคอยบ่
เห็นจ้าเห็นหมดทั้งตัวเลย มาแล้วแม่ดากลับมาแล้ว
พี่แอนนี่ผ่าสี่สบายเนาะพี่แอน
ไปด่วน
เออ พี่ไม่ถนัด
เอ้าก็พี่ พี่ไม่ถนัดแล้วพี่ทำตรงนั้นพี่ก็พอแล้วเหรอ
มันหมดแล้วไอ้เนี่ยก็ต้องผ่าอยู่ดีเลยแหละ
เออ แล้วพี่ไม่ทำเหรอ
อะไรนะ
เนี่ยมันก็ต้องเชื่อมผ่า
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
แล้วพี่ไม่ทำเหรอ
อ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะแม่ดา
อ๋อก็ทำแต่ว่าว่าพี่ทำอันนี้ก่อน
กลับมาแล้วนะคะไปทำธุระด่วนนะคะ
มันก็ต้องได้ทำอยู่ดี
ไปทำธุระด่วนให้จ่าเอ็มนะคะ
เออเจ้าก็เฮ็ดต่อไป พี่จะทำอันนี้ก่อน
บอกว่าทำนี้สบายนี่เลยก็แล้ว แล้วมันเข้าได้ไหมทีนี้
หลวมโบโบ
เออ มันติดไอ้นี่อยู่
จะต้องเหลาเนี่ย
ต้องเหลาโอ้
นะ
ต้องเหลา
ตัวตัว
เราก็จะมาช่วยกันนะคะ
ดูมีดก็คมคมเหลือเกิน
ระวังเสี้ยนเด้อระวังเสี้ยน
ไหนมีที่ที่อะไรนะรับมีดอยู่ไหนเนี่ยดาดาเอ้ย
ตอกไม้นะคะ แม่ดาไปทำธุระมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ดาดา ที่รับมีดอยู่ไหน
ฮะ มีดข้อก็อยู่ในตะกร้าค่อยนี่แหละก็เตรียม
ที่รับที่รับที่รับ
ที่รับมีดอุ้ยอยู่บ้านมีแล้ว
งานขอที่รับมีดได้ไหมมันไม่คม
อ่ะ ข่าวดีสำหรับจ่าเอ็มนะคะ
เอาดี
ข่าวดีสำหรับจ่าเอ็มมาแล้ว
นี่ไปในบ้านทางนี้ ไปในบ้าน
อืม
นี่ เอา เอาค่อยผ่าให้ก็ได้
อืม
เอา
เอามาเออเขา
พวกเจ้าก็ไปเหลาแบบนี้เอา
เขาจะเสี้ยมมันจะเหลา
เอาเหลา
อืมอุ้ยพูดแข็งแรงจังค่ะ
เอาก็จะผ่าให้นี่
เออ ก็จะเล้าโอ้
โอเคบอก
เออ
มันก็ต้องเหลาให้มันชึบได้
ให้มันเข้าได้
ใช่ แล้วมันตอกมันโอเคใช่ไหมมันได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้
หรือว่าเราจะลองก่อนไหม
อืม
ก่อนเราจะทำหมดเราไปลองก่อนไหม
ว่ามันตอกได้หรือเปล่า
เราเราไปลองตอกก่อนไหมว่ามันจะหนักจะบาง
อันไหน
ก่อนเราจะผ่า
อันนี้มันติด มันติดไอ้นี่มัน
อ๋ออันนั้นที่พาซีเหรอ
อ่ะมอบให้เลยก็แล้วกันนะ
ใช่
ข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ
นี่หันมาทางนี้หันมาทางนี้นี่ นี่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 
ให้ค่าน้ำมันรถหรือว่าให้ค่าดื่มอะไรเดินระหว่างเดิน
เออ นี่เข้า
ไปในบ้านเสียบ
ทาง
เฟรมเข้าเฟรม
ดู
ห้าร้อยบาทนะคะนี่
ครับ ขอบคุณแม่สมรนะครับ
จากไหนครับไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
จากคุณแม่เพชรสมรชัยพร
ข่าวดีข่าวดี อีกแล้วจ่าเอ็
โอเคไหม
นะคะ
มข่าวดีอีกแล้ว
โอเคไหม
ให้จ่าเอ็มนะคะ ที่จ่าเอ็มไม่ทอดทิ้งลุงป้า ยังมาช่วยงานอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ครับ
ห้าร้อยบาท
ก็เป็นค่าเดินทางนะครับ
จ้ะเป็น
คุณแม่เพชร
ขอบคุณคุณแม่
ค่าเดินทาง
สมร
เพชรสมรนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แม่ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่ดาวนะครับ
จ้ะ
ง่ายกว่ากลมๆอีกไหม
โอเคทำงานกัน
ง่ายกว่า
ลุยงานกัน
เดี๋ยวมัน
กลมๆ
ต่อนะคะแม่ดาก็นี่ค่ะ
ควรผ่า
เตรียมมาแล้วนะคะ
ผ่าเอาเรียนใหญ่
ฮะ
เอาเรียนใหญ่
สรุปว่าง่ายง่ายกว่าเนาะ
เอออ้าวถุงมือคนละข้างอีกต่างหาก
อืม
โอเค ตามนี้
อ้าวสีแดงก็เป็นข้างเดียวกัน ก็ได้ถุงมือ ร่างเดียวจะทำยังไงพี่น้อง
สรุปค่อยก็ไม่ได้นั่ง
ปุ๊ก็ไม่ต้องนั่ง
นั่นแหละน้ำหนักจะได้ลดไง
เออปุ๊ไม่ต้องนั่งเลย
โอ้ยรถทำไมหนูไม่ได้เนรคุณพ่อแม่หนูอย่างนั้นหรอก หนูจะเนรคุณพ่อแม่ทำไมเลี้ยงมาจนใหญ่
พ่อแม่ กว่าจะเลี้ยงมาอย่างเอ่อหมดไปหลายแสนแล้วนะ
เออจะเป็นเนรคุณทำไมล่ะ
หมดไปหลายแสนใช่ไหมปุ๊
มันอยากใหญ่มันก็ใหญ่ไปโลด
ไปเรื่อย
เอา
เออพูดไปทั่วนะ
ก็ใน TikTok ไม่ได้ดูบอกใครจะไป
จริงเหรอ
ไปทั่วเลยเนาะ
เนรคุณพ่อแม่ในการลดน้ำหนัก
เออบ้าเราบอกว่าลด
จริงเหรอ
ใน TikTok พูด
น้ำหนักเฉยๆเราไม่
อืม
แบบนี้
ได้บอกว่าเนรคุณพ่อแม่
มีอะไรดีๆ มีอะไรแซ่บๆก็หามาแต่ให้ลูกกินบอก
เออหามาให้ลูกกินเลี้ยงมาจนใหญ่
ทำทุกอย่างเพื่อลูก
แต่ว่ามันมันอันหนาก็หนาอันบางก็บางนะไปทบานมันจะมันจะตอกได้ไหม
เอาที่สบายใจ
อืม
นี่
ทำให้ได้
มันจะได้ไหมล่ะ
ถ้าจะเอาแบบนั้นมันก็ร้อยไม่ได้ไงเราจะเอาแบบนั้นมันก็ร้อยไม่ได้
ฮะ แต่ว่ามันมันจะบางไหม
มันบางมันไม่ได้ เราเราเอาทอด
นั่น มันไม่ใช่ว่าจะครึ่งเสมอไปได้นี่
เรา โพเราเอาทอดไอ้นั่นอ่ะเอาทอดกกกอ่ะผ่าก่อนไหมทอดกลางๆไว้ทีหลังเราไปดานเนาะ
บอก
มันก็จะหนา
เราจะเอาผ่าครึ่งเลยไหมให้มันใหญ่
ผ่า นับนับอันนี้ก่อนได้เท่าไหร่เสือทั้งหมดร้อยเท่าไหร่เสือ
ร้อยสามสี่
ร้อยสามสิบอันเราก็หยุดผ่าเลย
เอาแบบไหน
เอาแบบไหน เอายังไง ตอบมา เอาหนาๆหรือเอาบางๆ
เอา เอาหนาเอาท่อนกกท่อนกก
เอา ท่อนโกกท่อนบางอย่าพึ่ง
ท่อนกบได้
อืม
มาท่อนกบมาหนาๆมาอุ้ยมีด
เออท่อนโกก มาเห็ดใกล้กันแต่ว่า
มีดเราจะหักไหมเอ้าถ้าอยู่
ระวังระวังเลย
ถ้าอยู่ใกล้ก็เดี๋ยวมันออกนอกกล้องไหม
มันสิยันพลาดตีกันนี่แหละ
บอใส่กระหันปลายมันออกไป
นั่น ยังไม่ได้ทำอะไรแตกสี่แล้ว
อันนี้ก็รู้แล้วเนี่ยมันว่ามันไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้นี่ก็ไม่ได้
นี่ FC นี่เรื่องไม้ไม้นี่ดาดาถนัดนะ
ไอ้ไม่ได้แล้ว
ถึงบอกว่า
พอแล้วมัน
ได้
งาน
เข้า
อยู่เราลอง
หนักๆนะ
ดู
แล้ว
พอได้
อันเนี้ยได้อยู่แต่ว่ามันติด
ไอ้นี่เอาไว้
มันติดโคนมัน
งานเบาๆ
เอาไว้
เย็บปักถักร้อยเนี่ยไม่ค่อยไหวง่วงนอน
เอาไว้เย็บหน้า อันนี้ก็ไม่ได้
แต่มันก็ต้องทำหรือเปล่า
เออ เออ เออ
ตอนนี้สมาชิก YouTube ของเรากำลังครบแล้วนะฮะ
ขาด
ขาดแค่หนึ่งคนที่เดินทางจากว่าไปสี่กอ
เดี๋ยวข้าว
แม่ดาน้องปุ๊ป้าไปบ้านจ่าเอ็มแอนแฟมิลี่มนโอมชาแนลเสือพาไปนะฮะ
อันนี้แก่นี้
อันเท่าเท่าที่หนูทำมาแล้วโอเคเลย
ภารกิจ เพื่อตกแต่งลานองค์ปู่นะตามไอเดียและจินตนาการของป้าแตนนะฮะ
ไป
ป้าแตนชาแนล
แต่เอ็มดูให้หน่อยนะว่ากล้องค่อยเห็นเห็นเจ้าของช่องไหมเนี่ย
จะออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามชม
มันเห็นอยู่แล้ว
ได้เลย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันแดด มันแดด
เปลี่ยนก่อน
นี่ตายในบ้าน
นี่
ตายแล้วลุ
สไลด์ใช่ไหม
เสือไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนสไลด์ไหม
ฮะ
เหมือนสไลด์
ลุ
โอ้
เอาติดตรงนี้นิดหน่อย
ค่อยมีข่าวดีจะบอกเจ้า
ว่า
โอ้
ทำไมมีข่าวดีบ่อย ชอบมาแล้ว
อ้าว
คืออันไหนอะ
แค่ตัวยังไม่รู้เลยว่าชอบผักอะไรเนี่ย
คอยชอบทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อ้าว ก็ผักกระสูดผักกระเฉดนั่นแหละ
อ๋อผักกระถิน
จริงเหรอ
เห็นปูบอกว่าอยากกินไง
เปลี่ยนมุมไปเรื่อยมาเนี่ย
ก็เลยเก็บมาแล้วสวย
สูตรบ่
อ่าตอนนี้คือ
มาก
มันแดด
ลำมันพอดีแต่ตามันติดนะฮะ เวลาสวมลงไปมันจะไม่ได้นะครับ
ใช่ ลำพอดีแต่ตามันติด
อ่า
เดี๋ยวจะสวมให้
อ่ะปุ๊ไม่นับเห
อ่าทีนี้
ดู
รอได้เท่าไหร่
สวมใหม่หลังจากที่เราผ่า
แล้วทีนี้ก็อย่างนี้
ไม่นับเหรอ
เหลาตาแล้ว
เลยนี่
อะไรนะ
เอาจ่าจับผลไหมเห
เอา
มันก็
รอ
ติด
ยังติดอยู่
ติด
ยังไม่ได้
เอ้า
อีก
นับเลย
พอแล้ว
นิดนึง
ติด
ไม่ต้องนับก่อนว่ามันได้
ติดติดติด
เออ
เท่าไหร่
ตรงไหนเดี๋ยวดูดิ
เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเราสวมลง
เพราะว่าเราเอาแค่ร้อย
นี่
ไปเราไม่ได้สวมแค่แท่ง
สามสิบ
FC
โอเคเดี๋ยวผมนับ
เดียวไง
นี่ไงติด
ร้อย
เราสวม
ตรงนี้นี่
สามสิบ
เป็นลำ เราสวมเป็นก้อน
อีกเยอะ
ค่อย
มันจะมัน
นี่
ว่านะ
นี่มันไม่ได้แล้วนะ
จะขยับไม่ได้
ค่อยว่านะทางที่ดีนะ
ไม่ได้ก็
เอาไปเบอร์ห้า
เสือ
อืม
ทางที่ดีนะเอาแบบเป็นผ่านี่เหลาแบบสวยเจ๋วไม่มีติดไม่มีตาไม่มีอะไรเลย
ถ้าท่อนเดียวมันได้อยู่นะปุ๊ ถ้าท่อนเดียวมัน
ได้
ได้หมด
ได้นะ
เออ
มันมีทั้งลำพอดีมีทั้งผ่า
เออก็ผ่ามาที่ล่ะก็
ได้
นี่ไงนี่
ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่าแล้วนี่เหลาเลย
พี่เสือขอเบอร์ห้า
เออ
ขอโทษเบอร์ห้า
เดี๋ยวค่อยจะหาให้
พอเบอร์ห้า
ท่อนที่มัน
ไม่ใช่ติดไปหมดแล้วเหรอ
ยังเบอร์ห้าเดือตั้งเยอะ
ยัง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 ไม่หมดยังไม่หมด
เบอร์ห้ากับเบอร์หนึ่งอะยัง
ใหญ่ๆนะนะ
เบอร์อื่นอะหมดแล้วเบอร์กกมันอยู่ทางนั้นเหรอ
อืม
อ้าวท่านผู้ชม
อะไรมาดูก่อน
ดูนะคะ
ให้มันเลยไปคืบหนึ่งนะปุ๊
ปุ๊เออไม่ใช่ปุ๊เสือดู
ปุ๊
เสือได้แล้ว
ต้องเลยคืบหนึ่งเพราะตำแหน่งที่เราปักลงตีน
เพื่อตอก ไปบ้าน
ได้ไหมยาวเท่านี้ไม่ได้
เสือดู เสือ
ไม่ได้สั้นไป
เสือดูดูดู
พอเราปักลงตีนปุ๊บมันใช้ได้นิดเดียว
ดูได้แล้ว
ไปที่บ้านนี้
ก็ต้องเอาสองท่อนนี่เหรอ
ไปที่บ้านนี้
นี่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 โอ้โหไม่ดู
นี่
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
เออ
นี่
นี่ไปที่บ้านนี่
แปดละ
ได้แล้ว
ยี่แปด
เท่านี้ได้ไหม
หืม
อันนี้จะได้หรือเปล่าไหนลองดูสิ
ไม่ใช่หมายความว่าความยาวอ่ะมันเลยท่อมาประมาณคืบหนึ่งเพราะเราต้องปักลงดิน
รู้เข้าใจอยู่
นี่
โอ้
เออ
เสืออันนี้อันนี้ได้อยู่
อีกนิดหนึ่งก็ได้อีกนิดหนึ่งอ่าอีกนิดหนึ่ง
ไปในบ้าน อันนี้ได้อยู่แต่ว่าติดอันนี้
เออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละก็น่าจะครึ่งหนึ่งของของ
ติดอันนี้ต้องตัดอันนี้ออก
ไม่ครึ่งเนี่ย
ไม่ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้เป็นเศษไง
เราเอาใส่ดินประมาณคืบนึงนะ
เออเราใส่ดิน
โอ้ยมันตอกง่ายก็ใครอยู่ ถ้าว่ามันตอกง่าย
ไม่ไม่ คือว่าไอ้จริง ๆแล้วไอ้ส่วนข้างเนี่ยสำคัญกว่าไอ้ส่วนกลางนะ
เราต้องลบออกนะคะผู้ชม
เออ
เพราะถ้าข้างพยุงไม่อยู่นะไปเลย
ใช่ใช่ เอากลมๆดีกว่าไหม
หืม
อันไหนก็ได้หมดแต่ว่าเรา
อันไหนก็ได้ได้หมดแหละ
อันนี้คือหนูความหมายของหนูก็คือว่าเอายาวแค่ไหน
อืมเข้าใจอยู่ กลมๆหน่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่าง่าย ๆ เลยความยาวของอันนี้มันหนึ่งเมตร
ดูน่ะ
แล้วครึ่งหนึ่งเลยห้าสิบห้าสิบใช่
ครึ่งหนึ่งของหนึ่งนี่บอก
ครึ่งหนึ่งของลำ
เออ ง่ายดี
เอาแสดงว่าครึ่งหนึ่งของลำ
มันจะได้ไม่ต้องตัดตัดเราสองรอบนะ
ครึ่งหนึ่งของลำตรงไหนอะ
ก็จะเอา
แต่ว่าพวกนั้นใช้ได้ไม่ได้นะ
ไอ้นี่เหรอ
ฮะ
สามสิบแล้วพวกนั้น
นี่เหรอ
ไม่อันนั้นมันอันหนึ่ง
อันนั้นแหละคือตัวใช้สำหรับหนึ่งเมตร
อันหนึ่ง
อ่า
อืม
ต้องตั้งนี้เนี่ย
เอาผ่าเบิก
ต้องเอาเอาอันนั้นเป็นฐานมัน
ต้องเหลาอีกทีนี้เนาะมันก็จะมีขั้นตอนการทำงานที่แบบสลับซับ
ใช่
เอาแบบว่าลวกลวกเอา
ซ้อนนะฮะ โน่นทางนู้นก็กำลังโป๊กโป๊กนะถ้าทางมันเคยผ่าฟืนอยู่ในป่ามาห้าสิบปีแล้วนะฮะ
ขยันขันแข็ง ขยันแข็งขัน
เดี๋ยว
ฮะ
เรื่องผ่าต้องยกให้เขา
อืมเพราะผ่าภูเขามาแล้วแปดลูก
แปดภู แปดภูแปดภู
แล้วเขาผ่าภูเขามาแล้วแปดลูก
อืม
อืม
บอกว่า
ไม่รู้ภูอะไรแต่ภูอะไรไม่รู้เขามีศัพท์ของเขาอยู่
งานหนัก
อืม
โอ้ย
พอได้
อืม
อย่าลบแม่ไม่ไม่เห็นป้าที่บ้านนะ
หืมเห็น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 
เห็นได้ไง
เห็นอะ
เออ เดี๋ยวไม่เห็นป้าในบ้าน
อืม
อ่าดูซิได้ไหมได้ไหมดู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 
เสืองานนี้เนาะ
อ้าวติดติด
เสือ
ใช่พอดีเลยน่ะ พอเราปักลงดินอะสมมติอะเราปักลงดินดูดิชั่วคราวอะ
เออ
ลองปักลงดินไปคืบหนึ่ง
ปัก ตอกไปดิ
ใครจะปัก
เออมันเป็นอย่างนั้นแหละ เออ เอาตามนั้นแหละ
เอาอันนี้เป็นหลักเนาะ
เออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อันนี้ระดับห้า
เออ
แต่เราเราเอาระดับหนึ่งให้มันครบก่อน
เออแล้วก็เอาหัวให้มันสวยๆหน่อย
เนี่ยไม้แข็งมากเลยอันเนี้ย
เออ มันลำใหญ่ไง มันมันลำฝั่งฝั่งโคนนะ
นี่นะ
อืม
ดูสิติดไม่ติดติดไม่ติดลองดูหนึ่งสองสาม
ยังไง รอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยนี่ปัทบ้านเขาแบบนี้เลย
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ทำหนึ่งให้มันครบก่อนแม่
หืม
ทำหนึ่งให้มันครบก่อน
นี่เอาอยู่เนี่ย
ก็ได้ มันจะได้เคลียร์เป็นอย่างๆไปก็ได้
ใช่ เอาเลขหนึ่งเนี่ย
อืมจะทำหนึ่งให้มัน
เออเมื่อกี้เราเป็นแค่ตัวอย่างเบอร์ห้าเฉยๆ
ทำหนึ่งให้มันครบก่อน
อ่านะเราก็มาติด
แล้วทำอะไร
แคนของเราต่อนะฮะยังไม่แล้วเสร็จนะ
ติดกาวแค่
ผ่าไม้นะข้อมือต้องแข็งนะ
นี่
นะ
เออ
เออใคร
ผ่า
เออ
จะสู้ดาด้าได้
ตรง
ใครจะสู้ดาด้าได้
จริงถ้าข้อมือไม่แข็งมันไม่ตรง
มันต้องบากแหลมอะ
เอาก็นั่นแหละ
มันเสี้ยว
เอ้ยใจไปชาวบ้านพอ
ถึงบอกเออ
จกตากันฮะ
ต้องบากแหลมมันไหม
โอ้ยจะจกตากัน
ใช่
ต้องบากเอาไหม
แล้ว
ต้องบากไหมเดี๋ยวได้ไปชาวบ้านบากก่อน
มีดก็ต้องคม
จกตากันแล้วตอนนี้
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
พูดถึงว่าทำดอกไม้มีดก็ต้องคม นี่เอาไปเหลาเลยเบอร์หนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำให้สวยแล้วเนี่ย
พักลงคลิปก่อนเด้อ
ตอกมัดก้า
นะ
คลิปใครถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักลงคลิปก่อนเด้อ
ของหนูกี่นาทีแล้วน่ะเงยหน้าดูดิสี่สิบแล้วเหรอ
ไปครึ่งชั่วโมงแล้ว แสดงเรามาตรงนี้ชั่วโมงนึง
สี่สิบ สามสิบหกแล้ว
ชั่วโมงนึงละ
เพราะเราเราเราพักกล้องด้วยไง
ก็ เรามาก็กวาดแล้วก็เตรียมนี่เด้ไปทำไม
เออ แล้วก็พักกล้องไปเดินหาไม้อีกไง
เออ ชั่วโมงนึงแล้ว เออ
พักลงคลิปก่อน
อะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะค
ค่อยว่าไม่ต้องลง
อ้าว
ะสวัสดีค่ะ
คลิปหรอกไลฟ์สดเลยคลิป
บ๊ายบาย
ไอ้คนมาทีหลังทำไมจบไวก่อนเนี่ยฮะ
ช้า
เอาแค่
จ้าจ้ากดให้ด้วย
พอแล้วปะ
เออพอกับพอตัวเขาพาพอ
แอนกดให้หน่อย